สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่าน้ำชม คลิปนี้จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 นะคะ เปิดตัวด้วยรอยยิ้มต่อเนื่องอีกแล้วน้ำชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรรวย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ งวดที่ผ่านมาแตกเต็มๆอีกแล้วเนาะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาบ่ผิดหวังนะคะ แตกรัวๆเข้ารัวๆน้ำชมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะฮอดตอนนี้หลุดแค่งวดเดียวนะคะสำหรับลาวพัฒนาปังคักปังแน่นะคะ หลังจากรับทรัพย์เต็มๆนะคะ งวดวันจันทร์แล้วนะคะ3ตัวแตกตรงๆถึงชุด2ตัวกะมาเต็มๆนะคะถึง6ตัวถึง4ตัวงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนา งวดวันพุธออกเต็มๆอีกแล้วน้องชม3993ตัวนี้นะคะ แตกต่อเนื่องปังอีหลีน้องชม ผู้ใดได้โชคได้มานยินดีนำอีหลีนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงบ่ผิดหวังน้องชม นี่คือย้อนหลังงวดของอาทิตย์นี้นะคะ วันจันทร์มา3ตัวตรงนะคะเทิงชุด57 2ตัวกามาตรงๆ ชุด7337เข้าตัวเน้นเต็มๆนะคะ แตกรับสับรั่วเทิงน้อยเทิงลาวนะคะฮานอยมาตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม รับทรัพย์เต็มๆเทิงวันจันทร์และกะวันพุธต่อเนื่องแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เป็นที่น่าจับตาต่อนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงงวดนี้ จะขัดให้เน้นๆอีกคือเก่านะคะ เป็นสูตรมัดร่วมเล่นได้เทิงลาวเทิงน้อยในสูตรเดียวกันนะคะ ฟันไปที่ลาวพัฒนาน้ำชมแล้วก็ผู้ใดมักเล่น5น้อยฟัน3น้อยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP คือเก่านะคะ งวดนี้จัดให้เลขวิ่งเลขวินน้ำชม จัดใส่กันได้เลยนะคะ เลขวิ่งเลขวินงวดนี้จัดให้มี0มี4แล้วก็มี1นะคะ มักชอบชุดนี้กะวินใส่กันได้เลยน้ำชมแล้วก็ชุด2ตัวงวดนี้คัดให้มี 0 2 0 3 0 4 แล้วก็06นะคะผู้ใดมากเลข0 เน้นไปที่หลักศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วก็ เลข4นะคะ คือ 4 1 4 2 แล้วก็ 4 5น้ำชม นี่คือชุดเลข4แล้วก็04ตัวนี้นะคะ อีก เลข1คือ51กับ31อีกชุดหนึ่งคือ61นะคะ มักชอบ พิจารณาได้เลยนะคะสำหรับ ชุด3ตัวจัดให้3ชุด3หางคือเก่าคือ9 0 2 9 0 6แล้วก็4 5 1นะคะ คัดให้เน้นๆคือเก่าชุด3ตัวก็คัดให้3ชุด3หาง มื้อนี้จัดให้มี ชุดเต็มมี02 03 04 06 61 41 42 45 51แล้วก็31นะคะ เน้นหนักให้5ชุด5หางคือเก่านะคะงวดนี้ เน้นไปที่02 03 42 51แล้วก็04นะคะ นี่คือชุดเต็มชุดเน้นน้องชม อีกชุดหนึ่งบ่ควรมองข้ามเนาะค่ะ เน้นให้อีกชุดหนึ่งคือ06นะคะ มักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอ ไว้พิจารณาได้เลยท่านผู้ชม เลขรายวันนี้เดินดีเข้าดีอีหลีนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้จะมีสูตรของ อาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาท่านผู้ชม อาจารย์ยอดกรุณา ส่งแนวทาง ดีๆมาให้พิจารณา งวดนี้คัดให้ เลขวิ่งเลขแล่นกับคัดให้น้อยๆอีกแล้วท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์ยอดเลขวิ่งเพิ่น บ่คัดให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งอาจารย์ยอดมือนี้นะคะเป็นของงวดวัน ศุกร์น้อมชมอาจารย์ยอดส่งแนวทางมาให้พิจารณา แล้วนะคะอาจารย์ยอดฟันไปที่ ลาวพัฒนาอย่างเดียวนะคะ ลาวงวดวันที่13 ธ.ค.เลขวิ่งอาจารย์ฟันโตเดียวเนาะค่ะคือเลข8เน้นไปที่บน แล้วก็ เลข2ฟันไปที่ล่างนะคะ นี่คือชุดเต็ม ของอาจารย์ยอดนะคะ ชุดเต็ม เพิ่นจัดให้ มี25 88 30 แล้วก็ 27 นะคะ เน้นหนักให้ 2 ชุดคือ 25 ตัวกับ 88 นะคะ ตัวกันคือ 30 กับ 27 นะคะ นี่คือชุดเต็ม 2 ตัวของอาจารย์ยอด แล้วก็ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ยอดเน้นให้คือ 9 2 5 4 8 8 แล้วก็กันชุดเดียวนะคะ ตัวกันคือเลข 530 นะคะ นี่คือชุดเต็มเทิง 3 ตัว 2 ตัวของอาจารย์ยอด ท่านผู้ชม แล้วก็อาจารย์ยอดเพิ่นได้จัดชุด 4 ตัวมาให้ได้พิจารณานำนะคะ คือ 8 9 2 5 แล้วก็ 8 4 8 8 นี่คือเน้นเทิง 2 ชุด 2 หางเนาะค่ะ มักชอบสูตรอาจารย์ยอดท่านผู้ชม พิจารณาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับสูตรอาจารย์ยอดเฮา เลขวิ่งเลขแล่นนี่เป็นที่น่าจับตาท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์ยอดคัดให้แค่ชุดเดียว อย่างละโตเนาะค่ะ บนโตหนึ่ง ล่างโตหนึ่งเนาะท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มเลยนะคะ เน้นคือ 25 88 30 กับ 27 เป็นตัวกันนะคะ ชุด 3 ตัวคือ 925 กับ 488 เป็นตัวเน้น กันชุดเดียวคือ 530 นะคะ มักชอบพิจารณาเอาเลยท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นสูตรของอาจารย์ยอด หรือว่าสูตรของแม่ริมโขงท่านผู้ชม มักของเซียนท่านใดก็พิจารณาเอานะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัย โชคโชคหมานหมาน เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ